พิธีทอดกฐินสามัคคี สร้างองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น วันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ณ แดนดินแห่งมิตรภาพ หัวใจทุกดวงกำลังเบ่งบานด้วยมหากุศล ในพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยทุกท่านได้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ร่วมศรัทธาในงานบุญมหากาลทาน เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ร่วมสนับสนุนในทุกโครงงานของวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิ เพื่อการเผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่หัวใจชาวท้องถิ่น ให้แดนดินแห่งอาทิตย์อุทัยได้ส่องแสงทองอำไพนำชาวโลกสู่หนทางอันสว่างไสวด้วยคำสอนของพระพุทธองค์กระแสทานแห่งบุญอันบริสุทธิ์ หลั่งไหลสู่กลางดวงใจของมหาเศรษฐีผู้มีบุญ ผู้มีปณิธานยิ่งใหญ่ ที่จะสถาปนาองค์พระเจดีย์ไว้เป็นศูนย์กลางแห่งการสร้างบุญสร้างความดี เป็นแสงธรรมนำใจผู้มีบุญชาวอาทิตย์อุทัย ได้กลับมาใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา ในช่วงเวลาอันเป็นมงคล กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ซึ่งเป็นกฐินสามัคคี สร้างองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐิน นำความปลาบปลื้มมาสู่ทุกดวงใจของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่ง ภายในพื้นที่ลานธรรม ณ แผ่นดินทองที่สถาปนาองค์พระเจดีย์ พระครูปลัดสุเนศชลพิญโย เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิ ท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์เมตตาประกอบพิธีประดิษฐานแผ่นจารึกมงคลนาม นามแห่งมหามงคลของผู้ร่วมสถาปนาองค์พระเจดีย์ ก่อนจะได้ปิดแผ่นทองเสามงคล ยึดโยงพลังศรัทธาของมหาชน มาสู่แผ่นดินทองแห่งการสถาปนา และในห้วงเวลาอันสว่างไสว กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้น้อมนำแผ่นจารึกมงคลนาม นามแห่งมหามงคลของผู้ร่วมสถาปนาองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก ประดิษฐานเป็นการถาวรณแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมใจตนและมหาชนทั่วโลกไว้กับองค์พระเจดีย์ที่สะอาดบริสุทธิ์ ก่อนจะได้รวมใจกันปิดแผ่นทองยังเสาทองแห่งมหามงคล ยืนยันและยืนหยัดที่จะประกาศคุณแห่งพระรัตนตรัย ให้กว้างไกล ด้วยดวงใจที่เลื่อมใสศรัทธา ณ มหาสมาคมแห่งนี้ งดงามด้วยกุศลเจตนาที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูและเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายคำสอนอันเป็นแก่นแห่งพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งมีปณิธานที่จะนำชาวโลกก้าวสู่ทางสายกลาง จึงได้รวมใจกันสถาปนาองค์พระเจดีย์เพื่อการสร้างสันติภาพโลก พระเจดีย์องค์แรกที่สถิตเป็นมิ่งขวัญณศูนย์สาขาต่างประเทศ สัญลักษณ์แห่งการสร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน แสงแห่งศรัทธาส่องสว่างณดินแดนอาทิตย์อุทัย แดนดินที่แสงแห่งปัญญาและมหากรุณากำลังจะแผ่ไพศาล นับจากนี้แสงธรรมจากพระพุทธองค์จะเจิดจ้า ดังดวงตะวันที่ไม่รู้ดับ เพื่อนำพาชาวโลกไปพบกับสันติสุขที่แท้จริงในใจตน